วันนี้ผมจะมาเป็นนักจิตวิทยาให้กองหน้านะครับ ใครเล่นกองหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ ปัญหาที่เราอาจจะไม่ได้บอกใครเก็บเอาไว้เป็นอดีตที่สะสมมานานเป็นปมในใจ ไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในการยิงประตู กลัวยิงไม่เข้า กลัวยิงพลาด ยิงแล้วพลาด แล้วยังจำไว้อยู่ กลัวเพื่อนว่าไม่กล้าเอาชนะคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้เยอะแบบนี้ ผมไม่เคยทำ ผม ผม ผมไม่กล้า ผมคืนหลังดีกว่า คู่ต่อสู้เก่งกว่า เขา เขาอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็เลยทำไม่ได้ แล้วก็แบบ มันเป็นปัญหาในใจอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะเอาชนะ เราไม่ได้อยากจะยอมแพ้หรอกถูกไหม แต่มันไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราพยายามทำซ้ำๆแล้วมันไม่ได้สักที เพราะทุกครั้งที่พยายามทำในเหตุการณ์นั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์เหล่านั้นมาบ่งบอกเรา มาย้ำเตือนเราว่าเฮ้ย นายเคยพลาดในเหตุการณ์นี้จะได้ไหม ดังนั้นในเวลาทำเนี่ยระวังให้ดีนะอย่างเงี้ย คือคือนอกว่าเรื่องนี้นะผมบอกได้เลยนะว่าทุกอย่างจะหายหมดทุกอย่างจะเบาลง ถ้าทุกคนเข้าใจคำว่า อย่าเชื่อว่าตัวเองเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิด อย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับ ผมผมต้องบอกกับเรื่องนี้เลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สะสมในใจ นี่คือแบบตัวตัวอะไร <laughs> นี่คือตัวทำละลายนะครับทำให้แบบปัญหาของเราละลายออกมาแล้วก็หายไปจากตัวเรานะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะความคิดเหล่านั้นของเราอ่ะมันยังฝังอยู่ในหัวเรา มันฝังอยู่ในใจเรา มันมันไม่สามารถออกได้เลย จะลืมแต่มันไม่ลืมถูกไหม แต่ให้ทุกคนทบทวนให้ดีนะครับ ผมบอกทุกคนแล้วนะครับว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิด โดยเฉพาะในทางที่มันไม่ดี หรือแบบไม่ให้กำลังใจในตัวเองทำให้ตัวเองท้อใจ เพราะเป็นไง เราคิดแล้วเป็นไงครับ เรายิ่งท้อใจหนักกว่าเดิมมันแก้ได้ไหม มันก็ไม่ได้แก้ ดังนั้นเวลาที่เราเจอเรื่องราวอะไรก็ตามนะครับจำไว้เลยนะ เราต้องอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น อย่าคิดเด็ดขาดหรือต่อให้คิดแล้วนะครับ เราก็อย่าเชื่อมันเป็นแบบนั้นจริง แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริง โอ้พี่มันคือความจริง พี่ต้องยอมรับความจริงนะ ผมยังต้องยอมรับความจริงนะมันเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อล่ะ เราเชื่อหรือเปล่าว่าความจริงมันเปลี่ยนแปลงได้อะ เราเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราเชื่อสิ่งนั้นจะหายไปในทันทีโอเคป่ะ แม้แต่คู่ต่อสู้ยังเชื่อเลยนะว่าเขาจะเอาชนะเราได้ จะสกัดบอลเราได้ เราก็ต้องเชื่อตัวเอง เชื่อให้มากกว่าคู่ต่อสู้ ตอนนี้กำลังมีปมอะไรบางอย่าง และปมเหล่านั้นปัญหาเหล่านั้นมันฝังใจเรา มันมีอิทธิพลต่อเรา มันทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง มันทำให้เราเล่นบอลไม่เก่ง มันทำให้เราไม่รู้จักคำว่ากองหน้าที่กล้าเล่นเข้าใจป่ะ ผมบอกอะไรให้นะ เราไม่ต้องกลัวคู่ต่อสู้ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เราไม่ต้องเชื่อด้วยว่าตัวเองเป็นแบบนั้น ว่าเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิด เพราะว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นได้ เปลี่ยนแปลงในตัวเราที่เป็นกองหน้าที่เก่งขึ้นได้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้กล้าเล่น ให้กล้ายิงประตู ระยะไกลอย่างนี้ฉันกล้ายิงอะทำไมอะคู่ต่อสู้มาเยอะอย่างนี้ฉันกล้าแหวกฉันกล้าเอาชนะทำไมอะเจอคู่ต่อสู้อย่างนี้เก่งขนาดนี้ฉันกล้าเอาชนะฉันจะเอาชนะให้ดู คอยดู แม้ว่าความจริงเวลาที่เราทำอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ใจของเราการตัดสินใจความคิดระบบประสาทในสมองการสั่งการไม่ได้บันทึกข้อมูลแล้วว่าฉันกล้าทำเมื่อเจอเหตุการณ์นี้ การตอบสนองที่เกิดขึ้นทันทีนะครับว่า เมื่อเราเจออย่างเงี้ยเราทำอย่างนี้ทันทีมันเหมือนเราโดนอะไรมันเหมือนเหมือนเราโดนของร้อนน่ะหรือเราโดนของที่มัน มีอิทธิพลของเย็นๆจัดๆอย่างเงี้ยเราจับนานๆแล้วเราเด้งมือออกอย่างนั้นน่ะ ทำไมเราทำแบบนั้นน่ะทำไมเป็นอัตโนมัติน่ะโอเคละในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะแบบอ๋อเป็นระบบประสาทที่แบบอ๋อตอบสนองอัตโนมัตินู่นนี่นั่น เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นเรื่องของใจที่เราจะต้องตั้งค่าใส่โปรแกรมและใส่ข้อมูลเราต้องเป็นนักโปรแกรมเมอร์แห่งสนามฟุตบอลด้วยเข้าใจไหมเราต้องตั้งโปรแกรมและตั้งค่าในสมองเราเลยว่าฉันจะเป็นกองหน้าแบบเนี้ย ฉันเจอปัญหานี้เมื่อไหร่ฉันเจอเหตุการณ์อย่างนี้เมื่อไหร่ฉันคู่ต่อสู้รุมสามสี่คนเมื่อไหร่ฉันจะก้าวชนะจะไม่สนใจด้วยว่าจะผ่านไม่ผ่านแล้วเราก็ไม่ต้องคิดด้วยว่าจะพลาดหรือไม่พลาดไม่ต้องคิดเลยว่าใครจะด่าเราเพราะเรากำลังแก้ปัญหา แก้ปมในใจของเราอยู่ เราจะพยายามที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นคือสิ่งที่ผมบอกนะว่าอย่าเชื่อว่าตัวเองเป็นในสิ่งที่ตัวเองคิดถ้าตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราแค่ต้องการปัจจัยเราแค่ต้องการการฝึกซ้อมแล้วอาจจะต้องแบบฝึกเลี้ยงบอลให้คล่องขึ้นไหมมองรอบตัวให้ไวขึ้นบางทีเราเลี้ยงหลบไม่ผ่านหรือแบบชนะคู่ต่อสู้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มองรอบตัวให้ไวพอนะครับโดนคู่ต่อสู้เข้าหลังเนี่ยเราได้ฝึกไหมจะเอาตัวรอดยังไงดังนั้นผมคิดว่าทุกคนจะคิดได้แล้วนะว่าเราต้องเป็นกองหน้าแบบไหน